สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คือ The Unlock Motorsport
ชาวรถบัมป์กันมาเลย
<laughs> อาจารย์จะไม่คิดว่าอาจารย์จะโยกเหรอเมื่อกี้
<laughs> ก็เรามาตามกันเราก็ต้องไปตามกันเนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ออสด้วยนะคะ วันนี้เราเปิดรายการกันแบบคึกครื้นมาก วัยรุ่นมาก
เราจะไปเล่นรถบัมป์กันเหรอ
ยิ่งกว่ารถบัสอีกอาจารย์ เพราะวันนี้อาจารย์ชวนอาจารย์ไปเล่นโกคาร์ทค่ะ แต่ก่อนจะไปรู้เรื่องราวธุรกิจโกคาร์ทนะคะ อยากถามอาจารย์ก่อนว่า ธุรกิจ
ครับ
ที่ตั้งอยู่บนทางโค้งเนี่ยดีหรือไม่ดี
อือหือ เราเลือกก่อนว่าเราจะทำธุรกิจหรือจะอยู่อาศัย แต่ถ้าเราจะบอกว่าเราจะทำธุรกิจอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่อยู่อาศัยเลย
ค่ะ
เราจะต้องเลือกทางโค้งที่อยู่ในสันมังกร เขาบอกว่าโค้งนี้คุณสามารถค้าขายได้ทุกช่องทางเลย
ค่ะ
แต่นะครับ แต่อยู่อาศัยเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับ เราต้องเลือกมาอยู่ตรง A1 ถึง A6 ครับ
อ๋อ เพราะว่าอะไรคะอาจารย์
A1 ถึง A6 ก็เหมือนก็อยู่ในท้องมังกรเนี่ยครับ ท้องมังกรก็จะอยู่รอดปลอดภัยตามหลักทฤษฎีแล้วรถเลี้ยวโค้งมามันก็จะไม่แหกมาทางนี้ มันจะไปแหกฝั่งนู้นครับ นะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือทำให้คนเห็น
ค่ะ
ข้อเสียก็คือจะทำธุรกิจได้ดีแต่ว่าสุขภาพจะไม่ดี ถ้าอยู่ฝั่งของ B1 นะครับ B1 ถึง B7 ถ้าอยู่โค้งสันมังกรตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในท้องมังกรเขาบอกว่าคนเลี้ยวผ่านมันจะไม่ค่อยเห็นมุมในเนี่ย
ค่ะ
มุมอับข้างในเนี่ยไม่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถมันก็ไม่วิ่งเข้ามาผ่าน เขาบอกว่าตรงนี้อยู่อาศัยได้
ค่ะ
อยู่ปลอดภัยครับ เป็นบ้านพักอาศัยได้ แต่ทำธุรกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาจารย์คะ แล้ววิธีแก้สมมุติว่าโซน
อือหือ
B1 ถึง B7 เนี่ยเป็นโซนบ้านของเรา เราบังเอิญไปอยู่ตรงโซนตรงนั้นพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
มีวิธีแก้ไหมคะอาจารย์
โอ้ผิดได้ต้องแก้ได้สิครับจ้าจ๋ามีอะไรบ้างในโลกนี้ที่ผิดแล้วแก้ไม่ได้ ทุกอย่างมันมีสาเหตุของการเกิดครับ สมการมีอยู่ว่าอะไรทำให้เกิด แต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้หรือไม่แก้แค่นั้นเอง เพราะคนเราบางทีเนี่ยเขาบอกว่า
อ้อ
พยายามจะหลอกตัวเองปิดตาข้างเดียว นะครับปิดตาข้างเดียวว่ามันไม่เกิดขึ้น
อืม
ปัจจุบันอาจจะไม่เกิดครับ
ค่ะ
แต่ในอนาคตเกิดแน่นอนครับ ทุกอย่างผิดได้แก้ได้ครับ
ค่ะ
โค้งสันมังกร ในเมื่อมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรา เราก็แก้ที่สุขภาพสิครับเราก็เอากระจกน้ำเต้าไปติดได้ครับ
แก้ยังไงคะอาจารย์
กระจกน้ำเต้าไปติดได้ เอาสิงเอากิเลนไปตั้งเพื่อมารับแทนเราได้ ก็เราก็ค้าขายดี แล้วก็อยู่อาศัยไปโดยได้ด้วยครับ อือหือ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีทำเลธุรกิจอยู่ในโซน A1 ถึง A6 อย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยอยู่อาศัยดีแต่ทำธุรกิจไม่ค่อยดี
อือหือ
แล้วถ้าเราอยากจะเจริญรุ่งเรืองทางธุรกิจแก้ยังไงคะอาจารย์
ก็ถ้าสมมติอยู่ฝั่ง A1 ถึง A6 แต่ถ้าหน้าบ้านหันทิศใต้ก็ไม่ต้องแก้อะไรนี่ครับ เพราะลมของธรรมชาติมันวิ่งเข้าหาเราอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ โอ้โห
ถ้าสมมติว่าเราหันไม่ใช่ทิศใต้ เราก็เปลี่ยนประตูเป็นบานผลักเข้าให้ได้สิครับ
ค่ะ
มันก็แก้ได้ ทุกอย่างมีทางแก้ของเขาครับ
อืม
แต่ว่าเราจะแก้หรือเปล่าแค่นั้นเอง บางคนบอก เอ้ยอาจารย์ ประตูบานผลักออกไม่เห็นเป็นไรนี่ ก็ผลักออกมันก็ไม่มีลมเข้าบ้านสิ
ค่ะ
นะ เพราะตามหลักแล้วประตูเนี่ยเขามีไว้สำหรับเปิดแล้วปิด
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดตลอดเวลา เพราะคุณเปิดแล้วปิดเนี่ยลมก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดทุกครั้งที่คุณเดินเข้าเดินออก
อืม
ถูกไหม แต่สิ่งที่เปิดตลอดเวลาเลยคือหน้าต่างครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ประตู
ค่ะเออจริงนะ
อือหือแต่ทุกวันนี้คุณเปิดประตูมากกว่าเปิดหน้าต่าง ทุกบ้านเลยครับ มั่นใจว่าปิดหน้าต่างตลอดเวลานะครับ
อืม ค่ะ
อือหือ
อาจารย์คะวันนี้ธุรกิจของเราน่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้ค่ะอาจารย์คะเป็นธุรกิจที่ในตัวทำเลของเขาอะมีโค้งเยอะมาก
ครับ
โค้งซ้ายโค้งขวาหูมีโค้งหักศอกเยอะมากเดี๋ยวจะมาถามอาจารย์ว่าถ้าในพื้นที่ของเรามีโค้งเยอะขนาดนี้เนี่ยดีหรือไม่ดีเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะพาผู้ชมไปเปิดธุรกิจโกคาร์ทแน่นอนค่ะ
อือหือ อือหือ <chuckles> The UNLOCK เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับรายการ The Unlock ค่ะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปิดธุรกิจค่ะอย่างที่เราคุยกันไว้ในช่วงต้นนะคะว่าอาจารย์ออสเนี่ยจะมาเปิดธุรกิจนี้แต่กว่าจะเปิดธุรกิจนี้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงจะพาไปดูประวัติก่อนธุรกิจโกคาร์ทนี้นะคะชื่อว่า
ครับ
JSW Motorsport
ครับ
จะเป็นยังไงมีที่มายังไงสถานที่จะกว้างใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทิติสรจันทร์สุวรรณนะครับ เป็นเจ้าของกิจการ JSW Motorsport หรือที่เรียกกันว่าจันทร์สุวรรณ Motorsport ครับผม นครสวรรค์เนี่ยมีนักแข่งรถอยู่เยอะ 2 มีคนที่ขี่บิ๊กไบค์อยู่เยอะ สนามเนี่ยเราสามารถรองรับได้ทั้งโกคาร์ทซึ่งเป็นการเริ่มต้นในการแข่งรถ 4 ล้อ ทุกประเภท สามารถรองรับการฝึกซ้อมของรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยครับ อยากให้เด็กที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถออกจากโลกที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมของตัวเอง โดยการทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่เป็น activity เป็น extreme อะไรพวกนี้ขึ้นมา ในการที่มาขับรถมาลองฝึกซ้อม แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างที่อาจจะมีขึ้นในอนาคต คนที่มาใช้บริการก็เริ่มตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไปครับ ก็จะมีเด็กๆ เล็ก ๆ มาเล่นโกคาร์ทหรือว่ามาฝึกซ้อมมอไซค์ที่เป็นกัปบ้าคันเล็กๆ ที่สนามก็จะมีบริการรถเช่าที่เป็นรถเช่าสำหรับโกคาร์ทสามารถนำรถส่วนตัวที่เป็นรถโกคาร์ทหรือว่ามอไซค์เข้ามาฝึกซ้อมที่สนามได้ แล้วก็สามารถเช่าจัดอีเวนต์ คุณจะปิดสนามในการที่ใช้ test drive รถนำเสนอรุ่นใหม่ๆ ให้ลูกค้าในโชว์รูมได้อะไรเงี้ย ครับอุปกรณ์ในการลงแข่งขันโกคาร์ทครับก็จะมีหมวกกันน็อกเสื้อ ที่เป็นชุดหมี ในการแข่งรถนะครับส่วนด้านในชุดก็จะเป็น rip guard แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบหุ้มส้นส้นบางๆครับการเล่นโกคาร์ท ในแบบรถเช่าเราก็จะเล่นโดยการที่มีแค่หมวกกันน็อกชุดป้องกันหรือว่าชุดที่เราไม่ลุ่มล่ามแล้วก็รองเท้าผ้าใบแค่นั้นครับ
ฝั่งขวาคือคันเร่งครับผม ฝั่งซ้ายคือเบรก ครับลายนี้แล้วก็สวิตช์สีแดง เวลาเรามีปัญหา
สวิตช์
นี่ครับข้างหน้า นี่ครับผมอันนี้คือ off off on ครับผมอันนี้คือเปิดถ้าเวลามีปัญหาปุ๊บเรากดขึ้นมาเลยครับ ในกรณีที่ว่าเราหลุดจากสนาม
อ่ะ อันนี้คือมีปัญหาหรือไม่มีคะ
อันนี้คือดับเครื่องครับ เวลาเราขับเรามีปัญหาในสนามอย่างเงี้ย
อ๋อเรากดปิดดับกลางถนนได้เลยเหรอ
ได้ครับ เก็บผมรวบผมเลยครับเพราะข้างหลังเป็นโซ่มันมีอะไรหมุน
สนามของผมจะเป็นสนามเทคนิคจะใช้ทักษะในการเข้าโค้งในการเบรกมากกว่าที่อื่นสนามผมจะสั้นโค้งจะต่อเนื่องกันเยอะ ก็จะใช้แรงมากกว่าในการที่เราจะขับสนามที่นี่การขับรถที่ถูกต้องทั้งรถโกคาร์ทและรถยนต์เราจะเบรกเลี้ยวเร่งหลักการจะมีอยู่แค่นี้ครับเบรกเลี้ยวเร่งครับ ก็การขับโกคาร์ทนะครับเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยสมมุติเราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ เราก่อนจะเข้าโค้งเนี้ยเราจะอยู่ทางขวาก่อน พอถึงจุดที่เรามองหาเห็น หัวโค้งแล้วเราก็จะเบรกก่อนเบรกปุ๊บแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวปุ๊บแล้วเราค่อยเดินคันเร่งในกลางโค้งออกไปครับ หนึ่งสิ่งเลยถ้าเราไม่ได้เบรก ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปหนึ่งอย่างที่เราจะเจอคือรถอาจจะหมุน ถ้ารถไม่หมุนเราต้องแก้การ ก่อนออกจากโค้งซึ่งการแก้การก่อนออกจากโค้งเนี่ยขาเราจะเป็นสัญชาตญาณและเราจะไม่กล้าเติมคันเร่งออก แปลว่าคันเร่งเราก็จะน้อยกว่าเพื่อนที่ขับแบบถูกต้องอย่างที่ผมบอกตอนแรก ถ้าการแข่งรถเนี่ยผมไม่ได้เน้นว่าจำเป็นเราต้องชนะทุกสนามเราเน้นไป ออกกำลังกายไปร่วมสนุกไปฝึกตัวเองดีกว่า ถ้าเราไปมุ่งว่าเราจะมุ่งแต่ชนะอย่างเดียว ผมว่ามันจะเป็นการเล่นกีฬาที่ไม่สนุก การที่เราได้ตำแหน่งกลับมาเนี่ย ผมว่ามันถือเป็นผลพลอยได้มากกว่า ผมเริ่มเล่นในปี 2018 นะ ได้รองแชมป์ประเทศไทยในรายการ Superkart Thailand ปี 2019 ผมได้แชมป์ประเทศไทยในรายการ Superkart Thailand ปี 2020 ผมขยับขึ้นมาในรุ่น Senior ผมได้รองแชมป์อันดับ 2 เป็นรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครับ กิจกรรมในสนามผมอยากให้เป็น one stop service ตอนนี้ที่มีก็คือจะมีร้านอาหารด้านหลัง แล้ววันข้างหน้าอาจจะมีกิจกรรมเพิ่มขึ้น โดยการที่อาจจะเป็นกีฬา extreme ต่างๆ หรืออาจจะขยายสนามให้ใหญ่มากขึ้นให้รองรับการแข่งขันที่เป็นโซน เพราะตอนนี้สนามของเรารองรับได้แค่การแข่งขันที่เป็นในเป็น national ในเป็นแค่ประเทศไทยเราแค่นั้นครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นการมองการไกลเกี่ยวกับการขยายธุรกิจได้ดีเลยทีเดียว ว่าแต่คุณวินวัยรุ่นแบบนี้ในด้านความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย คุณวินจะคิดยังไงกันนะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องฟังไว้ แล้วก็ถ้าปฏิบัติตามได้หรือทำตามได้ เป็นผลดีก็ดีไปครับ ก็ยินดีครับ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ครับ ต้องรบกวนอาจารย์ธนวันด้วยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณวินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณวินเข้าสู่รายการ The Unlock ค่ะ คุณวินเป็นยังไงมายังไงถึงมาทำธุรกิจโกคาร์ทคะเนี่ย
ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเริ่มจากว่าเราอยากหากิจกรรมใหม่ๆที่นครสวรรค์ตอนนี้ที่สนามของเรานะครับก็จะเป็นมีบริการรถเช่าที่เป็นรถโกคาร์ทแล้วก็
ค่ะ
ลูกค้าสามารถนำรถโกคาร์ทที่เป็นของส่วนตัวมาขับเล่นที่สนามได้รวมถึงซ้อม
อืม
ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
อือหือ
แล้วก็จะสามารถจัดอีเวนต์ในสนามได้ด้วยอย่างเช่นการ
อ๋อ
test drive อะไรต่างๆนะครับ
อย่างอาจารย์พูดว่าตอนแรกรถบัมป์ <laughs> รถโกคาร์ทที่แตกต่างจากรถอื่นๆยังไงคะ
นักแข่งทุกคนเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากการที่ขับโกคาร์ทก่อนแล้วค่อยขึ้นไปขับรถรุ่นอื่นๆจะต้องมีความเข้าใจในการเข้าลายในการเข้าโค้งต่างๆต้องเข้าใจในการใช้เบรกทักษะการเบรกต่างๆครับ
ทักษะทักษะ อืม
คุณวินสนามเยอะมากใครเป็นคนออกแบบ layout การขับขี่แบบนี้คะ
จะเป็นรุ่นพี่ที่ในนครสวรรค์ครับช่วยออกแบบยกโค้งต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมารวมไว้ในสนามเราให้สนามเนี้ยเป็นสนามเทคนิคครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหอย่างนี้คนที่จะมาใช้บริการนะคะคุณวินจะต้องจำกัดอายุไหมคะว่า เริ่มที่เท่าไหร่
ก็ส่วนมากจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ5 ขวบเป็นต้นไปครับผม
แล้วมีกำหนดอายุแบบสูงสุดไหมคะ
ไม่มีครับเล่นได้ทุกวัยเลยครับ
โอ้นี่อาจารย์ก็ไปได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
เคยมี คุณอาท่านหนึ่งมาเล่นช่วงที่เปิดสนามแรกๆครับแกอายุประมาณ65
ค่ะ
70ประมาณเนี้ยครับ
อื
ใช่ก็ยังขับดีเลยครับ
อืม
เออสุดยอดเลยสมมุติใครที่สนใจอยากจะเข้ามาแข่งขันเนี่ยค่ะจะต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทหรือเทคนิคต่างๆอยากให้คุณวินช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ครับ เวลาการแข่งขันเนี่ยถ้า
ค่ะ
รถที่ตามหลังเรามาเนี่ยเขาแซงเรามาได้ครึ่งคันแล้วเนี่ยอันเนี้ยเราต้องปล่อยเขาไปหรือว่าเราขับตามหลังเขาอยู่เนี่ยเราจะไปชนเพื่อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
เหมือนกีฬาเนี่ย
อันนี้เขาเรียก
ไม่ใช่
เขา
ว่ามารยาท
รถบัส
จะเน้นให้เรามีน้ำใจนักกีฬา
ในการขับขี่ อืมฮึอืมฮึ
ครับ
อืมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้หลายๆคนที่แบบฟังเรื่องราวมาน่าจะอยากรู้แล้วค่ะอาจารย์ว่าฮวงจุ้ยทำเลที่เขาตั้งเรื่องราวการจัดวางโค้งแบบนี้ แล้วในสนามเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารมีห้องน้ำไหมมีตรงไหนไหมอยู่ตรงไหนบ้างไปเราจะไปเปิดดูฮวงจุ้ยกันค่ะ
อืมฮึ อืมฮึ คือโดยปกติแล้วเนี่ยตัวชูหรือตัวทำการตลาดของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ออฟฟิศแล้วมันคือสนามแข่งของเขาคนเข้ามาน้อยคนที่จะเข้ามาสนามแข่งเห็นไหมเขามีประตูใบบานผลักเข้าแล้วเขามีรางธรณีอยู่แล้วจุดจุดนี้เราเขาเรียกว่ารางธรณี
น่า ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือรางธรณีที่ประตูวางอยู่บนรางธรณีพอดีอันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่า
อ๋อ
สิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปก็คือเขาไม่มีห้องน้ำอยู่ในตัวออฟฟิศ
ค่ะ
คือเราเจอเคสแบบนี้บ่อยก็คือห้องน้ำอยู่โซนนอกเนี่ยกลายเป็นว่า ทำเอามัน เขาเรียกว่าทำเอามันไม่ทำเอาตังค์นะทำเอามัน เอาสนุกครับเอาชอบเอาพรรคพวกเอาเพื่อนฝูง
อ๋อ
นะครับเพราะห้องน้ำอยู่โซนนอกเนี่ยก็คือเงินไม่เก็บครับ
ค่ะ อ่าแล้วพื้นห้องน้ำสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะเห็น
อือฮึ อือฮึ ห้องน้ำตัวเนี้ยเขาไม่ได้ถือว่าสูงนะเพราะห้องน้ำตัวเนี้ยก็คือระดับของหน้าประตูเนี่ยมันมีแสงแดดส่องได้กลายเป็นว่าห้องน้ำตัวเนี้ยมันถูกต้องเลย
อ๋อ
มันเดินก้าวขึ้นมันต้องถูกอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวเชื่อมระหว่างหยินหยาง
ค่ะ อ๋อ
คือมันไม่ได้อยู่ในตัวบ้านไงถ้าอยู่ในตัวบ้านเนี่ยผิดทันที
อ๋อ
ถ้าอยู่ในตัวบ้านอย่างนี้คือผิดแต่พอดีตอนนี้มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติตัวนี้ถือว่าถูกต้องเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
ห้องน้ำดีเขาถามว่าเขาจะเก็บเงินเขาก็มีทรัพย์เกิดขึ้นได้แต่ส่วนมากให้เพื่อนมากกว่าก็คือเงินจะไปไหลอยู่กับคนรอบข้างพรรคเพื่อนเพื่อนฝูงใครมาคืออยาก
ค่ะ ค่ะ
มาเลยลงสนามได้เลยบางทีคนเล่นไปแล้ว30 นาทีเอาเดี๋ยวแถมให้อีก10 นาทีเอา อะไรประมาณนี้คือแบบ
เอ้ดี
ทำแบบเอาใจลูกค้าเต็มที่อะไรเงี้ย นะ
ค่ะ
แล้วเขามีร้านกาแฟมีร้านอาหารอยู่โซนข้างหน้าเนี่ยมันคือจุดดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันคือจุดดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาอยู่แล้วผมเลยบอกว่าในตำแหน่งที่เขาทำอยู่ตรงเนี้ยถือว่าดีไหมดีมากเลย
ค่ะ
แล้วในร้านตรงเนี้ยของเขาเนี่ยจุดทั้งหมดเลยเขามีจุดขายต่อให้เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือแต่เขามีรถวิ่งก็คือลมของรถมันวิ่งผ่านตลอดเวลาในพื้นที่ของเขา
ค่ะ
ถือว่าตรงนั้นเป็นธุรกิจที่คนเท่าไหร่เวียนวนเวียนมาตลอดเวลาอันนี้ถือว่าถูกต้องถือว่าดีมากแต่ธุรกิจตัวนี้บอกแล้วทำได้แต่เก็บได้หรือเปล่าเนี่ยแหละมันคืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้คืออยู่ที่ตัวบ้านแหละครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
นะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะคะว่าธุรกิจนี้ทำเงินแบบนี้คุณวินจะเก็บเงินอยู่หรือเปล่าพบกันกับ The Unlock ช่วงหน้าค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับรายการ The Unlock ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะไปตรวจแปลนบ้านกัน ว่าบ้านของคุณวินเนี่ยทำเลดีหรือไม่ดีนะ ขอเชิญอาจารย์ออสค่ะ
ชั้นหนึ่งตัวนี้เป็นโซนค้าขาย
ครับ
ผมเห็นจุดละจุดนี้ครับที่เดินเข้ามาทะลุแล้วแยกซ้ายขวาชายหญิงเห็นไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหม
แสดงว่าตรงนี้คือถูกต้องแล้วหรือเปล่าคะอาจารย์
เดินมาตรงกลาง ใช่ตรงนี้คือถูกต้องเข้ามาแล้วแยกซ้ายขวาเป็นทางเข้าตรงนั้นเป็นตัวเก็บทรัพย์ของเราได้ทันทีเอาล่ะเราขึ้นมาดูชั้นบนกันตำแหน่งนี้นอนกับใครครับ
อืม อ๋อ
นอนกับแฟนครับ
นะนอนทางขวามือเนี่ยต้องยอมรับก่อนสิ่งแรกเลยคือสิ่งที่ต้องเจอแน่นอนเลยคือเขาบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าไปนอนเนี่ยก็คุณวินก็จะประมาณประเภทแบบว่าจะฟังภรรยามากกว่านะครับภรรยาบอกให้ทำเราก็อยากจะทำมันเป็นตำแหน่งของฝั่งเสือหัวนอนไปทางขวามือเนี่ยโดยปกติแล้วต้องหันฝั่งมังกรก็คือหันหัวนอนไปทางซ้ายมือนะครับผมแนะนำให้กลับหัวนอนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยครับถ้าย้ายหัวเตียงกลับมาทางซ้ายมือได้เนี่ยเราก็จะสามารถคุยกันรู้เรื่องบางทีหันมาทางนี้มีปัญหาปากเสียงกันบ่อยนะครับเพราะโดยความเป็นผู้ชายของเรามีความเป็นผู้นำอยู่แล้วแต่พอนอนไปตำแหน่งเสือเนี่ยผู้หญิงจะพยายาม
อืม
จะครอบคลุมมาในความคิดของเรานะจะเหมือนแบบว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ดีกว่าแล้วต้องทำด้วยนะไม่ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้นะก็จะเกิดปัญหาปากเสียงเกิดขึ้นได้แต่ถ้าหันหัวนอนมาทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือเป็นตำแหน่งมังกรแต่ว่าสิ่งที่มันจะเจอก็คือประตูห้องน้ำจะตรงมาที่เตียงนอนเราพอดี นะครับตำแหน่งตรงนี้ผมแนะนำให้กั้นม่านปิดที่ประตูห้องน้ำนะครับก็ห้องน้ำก็จะไม่ชนมาที่เตียงเราปัญหาสุขภาพก็จะไม่เกิด
อืม ค่ะ อืม
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นคนใจอ่อนนะเพราะเรานอนอยู่ชั้นบนสุดเลยนะครับ
ค่ะ
ชั้นบนสุดไม่พอแถมโซนหน้าบ้านอีกระวังจะถูกโกงนะครับนะเพราะว่าจิตใจอ่อนไหวง่ายนะครับจริงๆแล้วทำไมห้องเก็บของข้างหลังเนี่ยเป็นห้องที่ดีมากเลยนะ
อืม
ถ้าคุณมานอนห้องข้างหลังตรงนั้นได้แล้วห้องข้างหน้าเป็นห้องแต่งตัวเป็นห้องอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะคุณไปดูทีวีพักผ่อนแต่งตัวข้างหน้าอาบน้ำห้องหน้าแต่มานอนห้องเก็บของด้านหลังได้ผมว่าดีมากนะเพราะถือว่านอนหลังสุดแล้ว
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
นอนหลังสุดแล้วตอนนี้จะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยนะครับอันนี้แค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเองนะครับ
อืม นิดหน่อยเองนะคะแต่อยากให้คุณวินแบบเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มพลังย้ายห้องนอนตอนนี้แฟนคุมเราต้องคุม
ครับ
ครับผม
แฟนนะ
<laughs> รู้สึกว่าจะเน้นเรื่องนี้มากเลยนะ
อินนี่จ๋าย้ายเตียงหมดเลยนะพอฟังอาจารย์ดูรายการอาจารย์บ่อยๆอ่ะจ๋าย้ายห้องนอนพี่จิ๊บไปอยู่มุมขวาหมดเลยทีนี้จ๋าคุม
อือหือ
โอ้โห
ทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> เอาเข้าทางเราใช่ไหมครับ
ระวังพี่จิ๊บดูของอาจารย์แล้วพี่จิ๊บเปลี่ยนคืนนะ
โอ้ยพี่จิ๊บก็เป็น FC อาจารย์ด้วยอ่ะต้องอยากให้ดูตอนนี้
ครับ
<laughs> คุณวินขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้แต่ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะก่อนที่จะจาก
<laughs> ครับ
ครับผม
กันไปอยากให้คุณวินฝากธุรกิจถึงแฟนๆที่รายการพร้อมกับโปรโมชั่นหน่อยค่ะ
ก็สำหรับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการ The Unlock นะครับ รถเช่าที่สนามราคาเริ่มต้น 400 บาท ลดทันที 100 บาทครับ ส่วนรถ ส่วนตัวที่จะนำมาซ้อมทั้งโกคาร์ทและ มอเตอร์ไซค์นะครับ ลดทันที 500 บาทจาก 1,000 บาทนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
และนี่นะคะคุณผู้ชมคือธุรกิจสนามโกคาร์ทของเราในวันนี้นะคะ ใครที่ไปนครสวรรค์นะคะ แวะไปเที่ยวหาคุณวินได้เลย คุณวินใจดีอาจารย์ confirm ค่ะเอาละค่ะคุณวินขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงปลดล็อกคำถามธุรกิจค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถส่งคำถามมา ถ้าคำถามไหนได้ออกรายการแบบนี้ให้อาจารย์ออสตอบสดๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้รับเสื้อยืดตี่ลี่ฮวงจุ้ยไปเลยค่ะ ซึ่งชื่อตัวนี้เนี่ยนอกจากสวยงามแล้วเนี่ยเท่แล้ว ยังสามารถนำเป็นบัตรผ่านทางมาร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ออสได้ทุกอย่างเลย ส่งคำถามมาได้ที่เพจตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะ อาจารย์พร้อมหรือยังคะ
ครับ พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปชมคำถามกันเลยค่ะ
ช่วงปลดล็อกคำถามธุรกิจ
ชื่อโมนานะคะ ตอนนี้ทำอาชีพค้าขายออนไลน์อยู่นะคะ แล้วก็ ทำงานที่บ้านนะคะ บ้านจะมี2ชั้นนะคะ ทำงานอยู่ที่ห้องนอน ห้องนอนอยู่ชั้น2ค่ะ ห้องทางข้างหลังสุด แล้วก็ตอนนี้มีแผนว่าจะย้ายที่ทำงานนะคะ ไปไว้ชั้นล่าง ก็คืออยากรู้ว่าควรจะย้ายไปที่ตำแหน่งไหนดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือเป็นธุรกิจที่ปัจจุบันนี้คนเขานิยมกันเนาะ ค้าขายออนไลน์เนี่ยเป็นธุรกิจที่คนเขานิยมกันถามว่าถ้าจับได้ถูกต้องอ่ะมันก็ดีนะแต่ถ้าจับได้ไม่ถูกทางก็
ค่ะ ค่ะ
ถอยหลังเหมือนกันแต่จริงแล้วธุรกิจการค้าขายออนไลน์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เขาบอกว่าไงอะ
ค่ะ
ไม่ต้องเข้างานเป็นเวลาเข้าตอนไหนก็ได้ตามที่เราอยากจะเข้านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับการค้าขายออนไลน์คือตำแหน่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับชั้นล่างและอยู่โซนหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่สามารถตั้งกล้องไลฟ์สดสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ทุกสิ่งต่างๆนานาภายในบ้านได้นะครับตำแหน่งที่ขายของออนไลน์ที่ดีที่สุดก็คืออยู่ชั้นล่างและโซนหน้าบ้านครับส่วนมากเนี่ยเราจะใช้โซนหน้าบ้านเป็นตำแหน่งที่สามารถ
อืม โอ้
หรือบางคนก็ทำห้องขึ้นมาใหม่อีกห้องนึงเลยข้างๆการจะอยู่โซนหน้าตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ
นะสามารถทำได้ครับย้ายจากข้างบนลงมาข้างล่างเพราะว่าบางที่มันมีสต็อกของสินค้าเยอะแยะมากมายถ้าเราไปอยู่ข้างบนเราก็ลำบากใช่ไหม
อ๋อ อืม
เออ
น้องก็เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยควรจะอยู่ในทิศที่ผู้หญิง เจ๋งๆไหม
ถ้าอยู่ห้องไปหันหน้าออกอยู่โซนฝั่งขวาเนี่ยก็เหมาะสำหรับเขาอยู่แหละครับถ้าหันหน้าออกอยู่โซนฝั่งขวานี่คือเหมาะสำหรับเขานะครับ
อ๋อ ก็เอาคำแนะนำของอาจารย์ไปปรับใช้นะคะ ผู้หญิงทำธุรกิจออนไลน์อยู่โซนล่างดี
ครับ
แนะนำให้เป็นโซนหน้าบ้านฝั่งขวาค่ะ
อือหือ
ส่วนถ้าเป็นสุภาพบุรุษ
ใช่ครับ
ฝั่งซ้ายก็น่าจะดีกว่า
ถูกต้องครับ
นะคะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ
ครับ
ในรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD หมายเลข 34 ค่ะ วันนี้อาจารย์แล้วก็จ้าจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปอาจารย์จะแวะไปหาครับครับ
ไปด้วย
เดี๋ยวพานั่งรถคู่ก็ได้ครับ
ว้าว
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย